แบบฝึกที่ เก้า นะครับ เป็นการบวกและการลบ โดยช่องบนนะครับ เราใส่ตัวเลข แล้วก็ใส่อีก แล้วกดพัดนี่คือบวกนะครับ นี่จะได้ขนาดนี้ แต่ถ้าเกิดว่า minus คือลบ ลองลบดูนะครับ เราได้ค่าลบ นี่ครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนด้วยนะครับ นี้เราลองมาดูว่าโค้ดจะเป็นอย่างไร เริ่มแรกนะครับโปรเจกต์นี้ก็คือ add form ขึ้นมา แล้วเราก็นะครับ ใส่ชื่อฟอร์มตรงนี้ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ถ้าเราจำได้ แล้วก็ตรงแคปชั่นนะครับ แคปชั่นตรงนี้เราจะเขียนอะไรไปเพื่อแสดงรายละเอียดอะไรก็ได้นะครับ แล้วตรงไอคอนนี่ครับนี่ครับ เราจะใส่ใน Program Files Microsoft Visual Studio แล้วก็ Command แล้วก็กราฟิกนะครับ นี่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับ เราก็ใช้ Label นะครับ ตั้งชื่อว่า แอล บี แอล Operator นะครับ แล้วใส่เครื่องหมายบวก จะได้รู้ว่าบวกนะครับเสร็จแล้วตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น text box นะครับ เป็น text box ตั้งชื่อว่า txta นะครับ แล้วให้เป็น สาม ดี text box ที่สอง ตั้งชื่อว่า txtb ให้เป็น สาม ดี ด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เป็น label ว่าจากนี้ครับ text box จากตรงนี้ label จากตรงนี้ แล้วตั้งชื่อว่า แอล บี แอล result ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นเส้นครับ นี่เส้นตรงนี้ครับนะเป็นลายนะครับ มีมีสองเส้นคือลายหนึ่งนี้ลายหนึ่งอันนี้ลายสองนะครับ แล้วส่วนตรงนี้เป็นปุ่ม command button นะครับ ปุ่มนี้นะตั้งชื่อว่า cmd plus แล้วก็มีชื่อว่า plus ปุ่มนี้ cmd minus ลบ แล้วตั้งชื่อตรงนี้ว่า minus ปุ่มนี้ sim ไม่ได้ตั้งชื่อครับ เป็น command สอง แล้วก็เขียนชื่อว่า exit ทุกทีต้องใส่ก็ได้ว่าเป็น cmd exit ก็ได้นะครับนะทีนี้เรามาดูโค้ดกันว่าโค้ดจะเป็นอย่างไร ก็ไปที่พัดก่อนเลย นี่ครับ ถ้า cmd plus click เนี่ย เราประกาศตัวแปรเลยว่า result เป็นนะครับ ตัวเลขการเงินทางการเงิน currency นะครับทางการเงิน แล้วก็ แอล บี แอล operator caption เท่ากับบวกนะครับ ถ้าเป็น กดบวกนะครับ แล้วก็ result เท่ากับ ccur นะครับ ccr นี่เป็นคือการบวกนะครับ text txt หรือหรือผมพูดง่ายๆคือ text a นะครับ ชื่อ text a text บวก ccr นะครับ b นะครับ ก็คือ c currency นะครับนะบวก b แล้ว lbl result caption result ก็คือตรงนี้นี่ครับ นี่ lbl result นะครับเท่ากับนี้อ้าวทีนี้พอบวกได้แล้วลองมาดูลบลบนะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็น minus ก็ประกาศตัวแปรอะไร dimension หรือ dim result as currency แล้วทีนี้เราก็กลับข้างกันครับ จากตะกี้บวกให้เป็นลบ เห็นไหมครับ จากตะกี้ text A ตรงนี้ก็เป็นลบแค่นั้นเอง ถ้าเกิดเราได้อันแรกแล้ว เราเปลี่ยนแค่เครื่องหมายบวกแค่นั้นเองนะครับ แล้วส่วน cmd สอง exit ก็ใช้คำว่า end แค่นี้เองครับ คือมันจะเป็นการ อันนี้คือ อันนี้คือ plus คือบวกนะ text หนึ่งบวก text สอง คือบวก text A บวก text B อันนี้คือลบ text A ลบ text B นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็มีโค้ดเพียงเท่านี้เองนะครับ ในบวกลบนะครับ